ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับได้เข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนรัฐมนตรีเศรษฐกิจอาเซียนที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อร่วมกำหนดบทบาทและทิศทางของอาเซียนในด้านเศรษฐกิจการเมืองความมั่นคงให้ทันกับบริบททางการเมืองและเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันครับ นางสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านเปิดเผยนะครับบอกว่าการประชุมร่วมของเสาเศรษฐกิจและความมั่นคงในครั้งนี้จัดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญที่ประเทศต่างๆกำลังรับมือกับความผันผวนทางภูมิรัฐศาสตร์และภูมิเศรษฐศาสตร์ของโลกโดยในด้านเศรษฐกิจจะต้องรับมือกับแรงกดดันที่เกิดขึ้นถือเป็นโอกาสของภูมิภาคที่จะได้ร่วมกันออกแบบระเบียบเศรษฐกิจระหว่างประเทศใหม่โดยไทยได้เน้นย้ำการรวมกลุ่มของภูมิภาคที่ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นและเสริมแกร่งการค้าการลงทุนภายในอาเซียนซึ่งเสาเศรษฐกิจได้อัปเกรดความตกลงการค้าเสรีอาเซียนเอจิก้าอัปเกรดและก็เร่งเจรจาความตกลงเศรษฐกิจดิจิทัลอาเซียนหรือว่าดีฟาเพื่อรองรับประเด็นการค้าใหม่สร้างระบบนิเวศรองรับการค้าดิจิทัลและอำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกอบการให้มากขึ้นครับตลอดจนมีการยกระดับ เอฟ ที เอ กับคู่ค้าสำคัญอย่างเช่นจีนและอินเดียรวมถึงการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซบที่จะมีขึ้นในวันนี้ด้วยและก็จะเน้นย้ำถึงบทบาทความเป็นผู้นำของอาเซียนด้านการค้าเสรีและการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจและตอกย้ำความมุ่งมั่นของอาเซียนในการเสริมสร้างภูมิภาคนี้ให้เป็นที่นิยมในรากฐานและก็ระบบพหุภาคีที่ยึดมั่นในกติกา ส่วนการกำหนดทิศทางในด้านการค้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านบอกครับว่าจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาคเอกชนซึ่งเป็นผู้ที่ปฏิบัติและได้รับผลโดยตรงจากนโยบายและมาตรการทางการค้ารวมถึงจะช่วยสะท้อนปัญหาอุปสรรคเสนอแนะภาครัฐในการปรับปรุงนโยบายให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจจริงได้ดีที่สุดครับ